สิ่งหนึ่งที่แม่อาร์ตมองว่าจะทำให้โรคภัยไข้เจ็บดีขึ้นก็คือการบริหารจิตใจเราให้ดีขึ้นพยายาม ควบคุมจิตใจเราให้ไม่ทุกข์ไปทางกายด้วย รัตบอลโอ้โห กับโรคภัยไข้เจ็บเหรอคะลูกอ๋อ ทำยังไงดีโรคภัยไข้เจ็บโรคภัยไข้เจ็บนะคะ วิธีรักษา นะคะรักษาเวลาเราเจ็บป่วยไข้ของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านให้ฝึกอยู่กับกาย อยู่กายคตาสตินะคะอยู่กับลมหายใจ นั่งสมาธินะคะสร้างเหตุในปัจจุบัน โรคเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยค่ะ มันเกิดทั้งจากภาวะทางกายที่เราดูแลร่างกายเราไม่ดีหมายถึงว่าเราใช้ชีวิตที่ไม่ได้เป็นตามหลักการที่ถูกต้องหรือว่า โรคทางกายอีกอย่างหนึ่งที่สามารถ มองเห็นรับรู้ได้ก็คืออาจจะ มันเป็นโรคทางกายที่อาจจะเป็นถ้าไม่ใช่ปัจจุบันที่เราทำตรงนั้นมาเนี่ยอาจจะเป็นโรคทางกรรมก็คือเราสร้างกรรมเก่าไว้นะคะแล้วมันก็เลย มาส่งผลในตอนนี้นะคะแล้วก็ แต่ว่ามีโรคอีกโรคหนึ่งแม่อาร์ตขอพูดในเชิงของธรรมะก่อนโรคทางใจนะคะก็คือ โรคจากการที่เรายึดมั่นถือมั่นนี่แหละค่ะในการที่เรา ยึดมั่นถือมั่น ในความเข้าใจว่าตัวเราเนี่ยมันเป็นเราอันนี้ยิ่งใหญ่ใหญ่กว่า ส่วนโรคทางกายแม่อาร์ตมองว่า เราก็รักษาไปตามเหตุปัจจัยที่เรามีนะคะไม่ว่าจะเป็น ทรัพย์เงินทองข้าวของที่เรามีแล้วก็ดูแลขันธ์ห้าเราไปแล้วก็ สิ่งหนึ่งที่แม่อาร์ตมองว่าจะทำให้โรคภัยไข้เจ็บดีขึ้นก็คือการบริหารจิตใจเราให้ดีขึ้นก็คือ ถึงแม้เราจะมีโรคทางกายนะคะแต่เราพยายาม ควบคุมจิตใจเราให้ไม่ทุกข์ไปทางกายด้วย ถ้าตามพระพุทธเจ้าท่านบอกก็คือเราจะโดนลูกศรแค่ดอกเดียวก็คือกายมันเจ็บแหละแต่ว่าใจเราอ่ะเราพยายามอย่าให้ มันเจ็บป่วยไปกับร่างกายด้วยนะคะ เราดูแลไปแล้วเราก็นั่งสมาธิเดินจงกรมหรือถ้าเดินได้นะคะถ้าเดินไม่ได้เนี่ยเราก็นั่งสมาธิไปแล้วสร้างเหตุสมปรารถนาอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้อะนะคะก็คือเราไม่พยายามส่งจิตออกแล้วแม่อาเชื่อว่า ถ้าหนูคือส่วนใหญ่โรคมันเกิดจากการคิดมาก ส่วนใหญ่นะคะโรคเนี่ยมันจะเกิดจากการที่เรามัก จะส่งจิตออกอะเรามักจะเป็นทุกข์เรามักจะเครียดนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราฝึก มาทำสมาธินะคะมาเจริญอานาปานสติอันนี้แม่อาร์ตว่าเชื่อว่าแก้ได้นะคะแล้วก็ ส่วน จริงๆอ่ะแม่อาร์ตอยากจะสอนให้สุดเลยไปจนถึงขั้นแบบว่าอ่ะพูดหน่อยก็ได้ พูดว่าจริงๆอ่ะในเมื่อเรารู้ว่าขันธ์ห้ามันไม่ใช่เรานะคะ เรารู้อยู่แล้วแหละว่าวันหนึ่งอ่ะเราจะต้องมีการเกิดแก่เจ็บตายมีการเสื่อมไปอ่ะ เพราะฉะนั้นเราจะสร้างประโยชน์ยังประโยชน์อะไรที่เป็นประโยชน์ที่มากกว่าแค่เรื่องของความทุกข์จากการเกิดแก่เจ็บตายตรงเนี้ย เรามารู้อริยสัจสี่นะคะเพื่อให้เป็นทางพ้นทุกข์ที่ถาวรดีกว่านะคะมาเรียนรู้คำสอนของพระพุทธเจ้ามาเดินตามมรรควิธีที่ท่านสอนใช้โอกาสป่วยของเรานี่แหละค่ะมาทำความรู้จักกับคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเดินตามนะคะนั่งสมาธิพยายามคุมใจไม่ให้ไปทุกข์นะคะหรือถ้ามันทุกข์เราก็ดึงความรู้สึกความคิดเรามาอยู่ที่กายเรามาอยู่ที่ลมหายใจให้มากที่สุด แล้วก็ส่วนกายเราก็รักษาด้วยยารักษาโรคหรืออะไรไปตามที่เป็นนะคะ แล้วก็ ให้คิดไว้ตั้งแต่ต้นเลยหายก็หายไม่หายก็ไม่เป็นไรเราก็ทำตามเนี้ยแล้วก็ให้เชื่อมั่นว่า เรากระทำกรรมใดมาค่ะย่อมได้รับผลของกรรมอย่างนั้นอย่างนั้นเวลาแม่อาร์ตป่วยแม่อาร์ตจะมักจะ รู้สึกกับตัวเองแค่ว่าดีเหมือนกันเนาะเวลาเราป่วยเราได้ใช้กรรมเก่าอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็พยายามสร้างกรรมใหม่ของเราไปเพื่อให้ทุกอย่างเนี่ย มันดีขึ้นในอนาคตนะคะ ในกรณีที่เราหายอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าไม่หายก็ถือว่าเราได้รู้คำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วได้เดินตามแล้วแม่อาร์ตว่าอันนี้มันยิ่งใหญ่กว่าอีกนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะอันนี้จะตอบเลยเถิดไปนิดนึงแต่ว่าด้วยความนิสัยที่สอนธรรมะแล้วแม่อาร์ตชอบสอนให้สุดอะไม่อยากให้อยู่แค่แบบอยู่กับโลกอะแม่อาร์ตอยากให้แบบบรรลุมรรคผลนิพพานนะคะอาจจะเป็นนิสัยการสอนของแม่นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะช่วยคอมเมนต์ให้ฟังหน่อยว่ารู้เรื่องหรือเปล่า